บางการนี้ค <B |ms|> ือกันไฟซิลลซิกเริ่มงานแล้วการไฟซิลลูซิกนี่คือบางการคอนเฟิร์มแล้วกำลังเข้าน้ำชาบแล้วกันไฟซิลลซิกตัดตั้งยิงแม่งเลยเปนมาให้ยิงแล้ว ไปเปิดต้อเปิเงียบกนไฟโรสกกัไฟวันวันเปิดตา้างกว้างไว้เดี๋ยวฆ่าศิว รับทราบแล้ว 25, สอง0เมตรข้างหน้าสกิโลเลยเหรอโคตรไกลออกไปกล้องซูมลกล้องเหรอแ้็กว่ยล็อก่ัน He saw a weapon. Affirmative, he sold it a weapon. Those are bad guys. Wolfback 1, Gunfighter 6. We have visual of several armed individuals in grid one five Let's go, let's go, let's take them out. Mortars, mortars, these are the guys. We clear to engage. Gunfighter 6, Panther. If I throw Sydney, we're better. We are clear to engage. No friendlies in the area. Happy hunting. Maybe, no. I'm ไออกไได้หนึ่งแล้วเลขสองน่าด <uğ pl ains> ่านะมิไซไทยๆเลยมิไซหิีไปู่คนจะหนีหนึ่งีเอตาย เฮ้ยมีคนจะหนีอีกแล้วตายไม่รอดเช็คเอือสภาพนี้คงไม่ตายมั้งไอสัตว์จะสกนบกได้นะรถว่ากันยโคตรอ่ะ เก okay. ล้นี่ยว่ากล้องใช้กล้องตรงนี้บ้างเนี่ยเนี่ยน่าอยู่ตรงนี้ฝ่องโคตรไกลไม่รู้ทำไม่เคยขับอาบะเช่เ <laughs> มื่อกี้ให้ซูมเหรอวะซูมไปไงวะ ยิงแม่งเลยยิงไหเปิดระเบิดตายโอ้เพลงโคตรมันนะไอ้ยยเพลงมันจัดยิงไห ยิงไปยิงไปยิงไปแล้วก็ยิงไปอีกทีนึงยิงไปลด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 มีใครยิงพีเคเอ็มใส่กูวะเวิ่งอยู่เลยเอ้ยอาร์พีจียิงแม่งเลยกระจี๊ยบใจเห็นแล้วจ้ะยิงไปเลย ยิงไปโอ้โวันวันไม่กดสม,มุดแม็กเลยมั้งเนี่ยกดจนปืนร้อนเลยแม่งเนี่ยเฮ้ยยิงไปไหนวะนี่เหรอทิดสามนาฬิกาอย่ายิงใส่กู ยิงแม่งเลยใหญ่ยิงใส่วันว wow, ันจะโดนพวกเดียวกันไหมเนี่ยเฮ้ยเสียวอยู่นะเนี่ยเวแล้วอาพีจีุ้ยโดนนั่นไงเ้นันขาดคำวันวันโดนไปแล้ว โอ้โแม่งยิงสวนไปด้วยยิงไปโอ้โหมยจากบ้านเต็มเลยแม่งอุ้ยเจ็บยิงสวนสวนกูสวนคืนนะเอ้าคนนี้แม่งเล่นของโหดเไยกดคิวกดคิว กูโหลดเอ้ยเนียมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมัน,นึงยิงยิงอยู่รอกระสนนุนรีโหลดนั่นแหละตายตายหมดบ้านออกเรือไหมเลย่ยเฮ้ยยิงแม่งเลยยิงไว้สภาพนี้ไม่นา่ารอดอ่ะถ้ารอดก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ เฉียววันๆนี่ยิงเฉียวไปยิงเฉียววันๆันไปเลยยิงเฉียววันๆว,วัน,นวนไม่ด่าด้วยเ,ยเกือบโดนถ้าโดนจะโกรธอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น I have target check mail. one wait, give me a minute. That's a mortar crew. Let's go get him. Roger, backing out the chat. going low. One one, I have four rotors distance behind you, search for targets. My we go, targets 11 o'clock, top of that ridge, too close for Hellfire. ย,ยงิงไปยิงไปถล่มค่ายมานันให้หมดอารพีจีสหรัิกามาใค่ละยิงไปไซออไปแล้วโอ้โหยิงกระจาย เทโลซิก RPG สองนาฬิกายิงไปเจ้อย่างวันไม่ยิงบ้างวะจะไ่ให้แต่กูยิงโอ้ยยฮงรัแบบสนิมแดดมันหน้าขับไปไหนหร์เนี่ย สางวันวันเว่แล้อาพี่จีอุ้ยเจตนิกาวันวันเป็นไงบ้างก็สบายดีศูนย์ศิกรับสร้าแล้ววันวัน,วนว RPG. อนาพีจีน,น, RPG. นี่อะไรพวกนี้เหรออ๋อนี่ไงเร็วเข้าปืนร้อนปืนร้อนจะเย็น นั้นโอ้ออยย้หมดระเบิดระเบิดระ,ะเบิดโอวะไอ้ตรงนั้นอีกมาร์ยิงไปยิงไป,ไปตาย<อ>ข้างล่างข้างล่าง เเมริกาฮ้ยวิ่งไปไหนเฮ้ยวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนเสียไปเนี่ยอยิงมาแล้วไปแล้วปู uh ้มออบเจ็ตคัมพีดเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยไอ้ที่อาร วะยังมีเหลืออีกเนี่ยอ๋อ้ียังมีคนอยู่ยังมีคนรอดอีกมึงสัตว์อะไรกันเนี่ยไม่เหนียวจังวะเนี่ยออยิงแม่งเนี่ยให้หมดให้หมดพวกเรียนี่เรียเห็นอะไรบ้าง ปฏิเสธไม่พบการเคลื่อนไหวเฮ้ยเพลงไหมเฮ้ยเฮียแม่งอะไรเนี่ยเฮ้ยวัตถุปืนต่อต้านอากาศยาน ยังไม่เจอเสียเป็นเสียนเลยอาพีชีเกิดปะซะว t าต่อฟัคยังไงปืนตัวต้านอากาศยานถลมไปละพังละลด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 ยิงไปยิงไปยิงไปให้หมดสองนาิกาเหรอ ขบนนั้นนะ่ะเจอแล้วเจอแล้วยิงสวนไปลบโรบโบอุ้ยยิงไปเดี๋ยวเว้ยระวังระวังระวังจ้าจ้าจ้าไปโลซิ <0 6. S 1> ลับซับแล้วกำลังกลับไปมาร์คมาร์คมาร์คไอ้โลมาร์คไอ้กู มาล้ล้ะอีกไหยไม่สายไปแล้วเรียบร้อยเกียบงานสะอาดนีไงไง่ยองแล้วเจ็สิบเปอร์เซ็นต์โดนเข้าไปทีเดียว โารกรมนี่คือกันไฟไกกันไฟซิลลัสิกว่าไปเลยกันไฟฟิโลซิกโอ้ยกูต้องแปลอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยโารกรมภารกิจเสร็จส,สิ้นแล้วรับทราบแล้วกันกันไฟซิลลัิกโปรกรมนี่คือกันไฟวันวันอ่าไม่ทัน วุ้ยวฮ้ยไปซ้ายเออโดนยิงนี hey, oh oh. hey. Hey, wait, hey. ่ดูสิว่า